หลังจากเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ แนนซี่และเอ็ดการ์คู่รักนักปักษาวิทยาก็เลือกที่จะเดินทางไปทำงานวิจัยที่เกาะแห่งหนึ่งและอาศัยอยู่ในบ้านพักแห่งเดียวบนเกาะนั้น แนนซี่ก็ได้รับรู้ถึงโศกนาฏกรรมอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แนนซี่และเอ็ดการ์คู่รักนักปักษาวิทยาผู้ศึกษาพฤติกรรมการรวมกลุ่มของฝูงนกจนประสบความสำเร็จในแวดวงวิทยาศาสตร์แต่นั่นมันก็ไม่อาจทำให้ลบเลือนภาพความทรงจำอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิตไปได้และเมื่อนำเสนองานวิจัยการเคลื่อนที่และการรวมกลุ่มของฝูงนกจบลงไปแล้วทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปพักผ่อนและทำงานวิจัยเรื่องนกที่เกาะอันห่างไกลแห่งหนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้พักในบ้านอันโออาเพียงหลังเดียวที่อยู่บนเกาะได้รับแจ้งว่าบ้านหลังนี้แม้ว่าปัจจุบันนั้นจะถูกทิ้งร้างไปแต่ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีบ้านซึ่งครั้งหนึ่งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเจ้าของบ้านได้สร้างเอาไว้ให้ลูกสาวของเขาอยู่เพียงลำพังสิ่งนี้ทำให้เกิดความสงสัยภายในใจของแนนซี่ว่าเพราะเหตุใดหญิงสาวคนนั้นถึงเลือกที่จะมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในเกาะแห่งนี้ แนนซี่และเอ็ดการ์ติดตั้งอุปกรณ์เฝ้าดูนกส่วนแนนซี่นั้นบันทึกทุกเสียงของนกเพื่อวิเคราะห์ว่าการส่งเสียงในแต่ละรูปแบบนั้นมันสื่อถึงอารมณ์และพฤติกรรมของนกอย่างไรส่วนเอ็ดการ์ศึกษาถึงรูปแบบการใช้ชีวิตและถ่ายภาพนกหรือฝูงนกเป็นหลักในด้านบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เกาะแห่งนี้รวมถึงนกที่อาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้เหมาะสมกับการทำวิจัยเป็นอย่างมาก ในค่ำคืนแรกที่ทั้งสองคนนั้นเข้านอนแนนซี่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างผิดปกติและเป็นเสียงของเด็กทารกกำลังร้องไห้และหลายคืนต่อมาเธอก็เป็นเพียงคนเดียวที่รับรู้ถึงสิ่งผิดปกติโดยเฉพาะเสียงที่ได้ยินไม่ว่าจะเป็นเสียงคนที่วิ่งไปมารอบบ้านเสียงเด็กกระซิบเบาๆว่าหนาวจังเลยเสียงผู้หญิงที่พูดว่าแกทำอะไรลงไปหนักเข้าก็ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เปิดประตูแล้วก็ยืนนิ่งอยู่หน้าห้องนอนของเธอ เจ้าสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้ยังคงตามหลอกหลอนเธอด้วยเช่นคืนหนึ่งเธอฝันไปว่าขณะเธอนอนอยู่บนเตียงก็มีเด็กทารกคนหนึ่งมานอนอยู่ข้างๆเธอลูบไล้เด็กทารกสักพักก็มีมือหนึ่งมาจับที่ไหล่ของเธอจนต้องสะดุ้งตื่นบ่อยครั้งเธอพยายามบอกกับเอ็ดการ์สามีของเธอว่าเธอได้ยินเสียงและเห็นอะไรหลายอย่างแต่สามีของเธอก็ตั้งคำถามกลับไปว่าในฐานะที่เธอนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่น่าที่จะเชื่อความรู้สึกของตัวเองขนาดนั้นนั่นมันทำให้เธอรู้สึกว่าไม่สามารถบอกอะไรกับสามีได้อีกต่อไปเพราะพูดอะไรไปสามีเธอก็ไม่ยอมเชื่อโดยอ้างแต่เพียงว่าเธอนั้นทำงานเหนื่อยเกินไป นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งเช่นในขณะที่แนนซี่ตรวจสอบเสียงฝูงนกที่เธอบันทึกเอาไว้จากรอบเกาะก็มักจะมีเสียงแทรกเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเสียงของเด็กเสียงของคนร้องไห้หรือเสียงที่พูดว่าหนาวจังเลยอยู่บ่อยครั้งแต่เมื่อเอ็ดการ์มาฟังก็ไม่ได้ยินเสียงนั้น และเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในห้องใต้หลังคาของบ้านก็มักจะมีฝูงนกจำนวนมากมาเกาะที่บริเวณจุดผุพังของหลังคาซึ่งในฐานะที่เธอและสามีเป็นนักวิจัยนกก็ยังสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เพราะไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนว่าฝูงนกจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเลย แนนซี่ได้พบกับผ้าผืนหนึ่งที่ปักเป็นรูปของผู้หญิงยื่นมือออกไปปลายสุดของมือผู้หญิงก็มีฝูงนกทะเลสีดำโบยบินไปทั่วเธอรู้สึกว่าผ้าผืนนี้ทำให้เธอรู้สึกเศร้าและรู้สึกว่าผู้หญิงในรูปปักผ้านั้นเธอต้องการอิสระเสรีมากเพียงใดแม้เธอจะพยายามบรรยายความรู้สึกที่ได้เห็นภาพผ้าปักใบนี้ต่อสามีสามีก็ไม่เห็นด้วยกับความรู้สึกนั้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็ยังไม่ได้โหดร้ายเทียบเท่ากับความรู้สึกที่เปรียบเสมือนกับการเป็นกำแพงขวางกั้นระหว่างแนนซี่กับเอ็ดการ์เพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมระหว่างเขาทั้งสองคนทั้งสองคนก็ไม่เคยมีเซ็กด้วยกันอีกเลยและแม้ว่าเอ็ดการ์จะพยายามสร้างบรรยากาศมากแค่ไหนเปิดเพลงก่อนแล้วชวนเต้นรำก่อนแล้วแนนซี่ก็ปฏิเสธเสมอเธอมักจะบอกว่าเหนื่อยบ้างหรือต้องทำงานเช้าบ้าง จากนั้นมาก็ดูเหมือนว่าแนนซี่ไม่เป็นอันทำการทำงานอะไรสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านมากกว่างานวิจัยเรื่องลึกลับในบ้านนั้นมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธอโดยตรงเธอสันนิษฐานว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับดวงวิญญาณของเด็กและดวงวิญญาณของหญิงสาวที่คาดว่าจะเป็นแม่เธอสำรวจภาพที่แขวนอยู่กับผนังบ้านพบเรื่องราวของชายหนุ่มผู้เป็นทหารและหญิงสาวคนหนึ่งคาดว่าเป็นที่รักเขา วันหนึ่งดวงวิญญาณของหญิงสาวได้หลอกหลอนแนนซี่ในช่วงหลับนอนเธอตื่นขึ้นมาแล้วก็ลงไปที่ห้องโถงของบ้านพบว่าจดหมายหลายฉบับนั้นเกลื่อนพื้นแล้วเธอก็ไล่อ่านจดหมายพวกนั้น มันเป็นจดหมายที่ชายหนุ่มผู้เป็นทหารไปรบและก็เขียนส่งความคิดถึงมาให้กับหญิงสาวแต่ก็มีฉบับหนึ่งที่เธอได้เล่าให้กับแฟนทหารเรื่องการตั้งท้องจนเมื่อสงครามจบลงทหารหนุ่มคนนั้นก็หายไปจากเธอแนนซี่เชื่อว่านั่นน่าจะเป็นต้นเหตุของการเกิดโศกนาฏกรรมภายในบ้านหลังนี้ ไอ้ความสงสัยต่อสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในบ้านได้ทำร้ายแนนซี่เป็นอย่างมากผนวกกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นในอดีตของเธอเองมันส่งผลให้เธอนั้นมีอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหง่ายระบายออกกับสามี เอ็ดการ์พยายามใจเย็นลงพยายามปลอบเธอพยายามเข้าใจเธอและแม้ว่าจะพูดดีทำดีกับเธอแค่ไหนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นมาได้เลย วันหนึ่งคนดูแลบ้านและผู้ติดต่อประสานงานนำอาหารมาส่งให้แนนซี่ก็ถามถึงสิ่งที่ผิดปกติและเรื่องราวของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้คะยั้นคะยอถามเขาว่าเพราะเหตุใดหญิงสาวถึงมาอาศัยอยู่ในบ้านอันโดดเดี่ยวห่างไกลแห่งนี้เธอตายยังไงและลูกของเธอนั้นตายยังไง เมื่อทนการคะยั้นคะยอไม่ไหวคนดูแลบ้านก็เล่าว่าเด็กจมน้ำตายส่วนแม่ของเด็กนั้นก็จบชีวิตตามนั่นเป็นการแสดงว่าเธอได้ทำการจับลูกของเธอกดน้ำนั่นเองและการที่เธอนั้นมาอยู่ที่บ้านอันโดดเดี่ยวห่างไกลแห่งนี้ก็เพราะว่าพ่อของเธอต้องการให้เธอมาอยู่ที่นี่เนื่องจากต้องการให้เธอนั้นห่างหายจากอาการซึมเศร้าที่ต้องแยกทางกับแฟนอันเป็นที่รักแล้วแนนซี่ก็รับรู้ว่าเสียงที่พูดกรอกหูเธออยู่ทุกค่ำวันนั้นก็คือสิ่งที่เด็กรู้สึกหนาวจังเลยในช่วงเสียชีวิตที่ต้องอยู่ในน้ำเย็นๆโดยฝีมือของแม่ตัวเองและเมื่อเธอรู้สึกตัวอีกทีผู้ที่เป็นแม่ก็พูดกับตัวเองว่าแกทำอะไรลงไป และแล้วจุดแตกหักก็มาถึงจนได้ วันหนึ่งในขณะที่แนนซี่กำลังนอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวนเจ็บปวดรวดร้าวอย่างรุนแรงจากนั้นก็ได้ยินเสียงของเด็กพูดว่าหนาวจังเลยเธอหันไปรอบข้างก็ไม่เห็นอะไรแต่พอเธอหันกลับมามองในอ่างอาบน้ำก็พบเด็กชายนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำนั้นสักพักประตูห้องน้ำก็ค่อยๆเปิดออกแล้วเสียงหนึ่งก็ดังผ่านประตูเข้ามาว่าแกทำอะไรลงไปแนนซี่กรีดร้องเสียงดังลั่นแล้วเอ็ดการ์ก็เข้ามาพาตัวเธอออกไป รุ่งขึ้นทั้งสองคนนั้นก็ออกมานั่งคุยกันนี่คือการเปิดใจครั้งแรกหลังจากสูญเสียลูกไปในวัยก่อนอันควรตั้งแต่นั้นแนนซี่ก็ไม่เคยร้องไห้อีกเลยไม่เคยแสดงความรู้สึกอะไรและไม่ยอมมีเซ็กกับเอ็ดการ์เลยส่วนเอ็ดการ์ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้แนนซี่นั้นผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายไปให้ได้พยายามทำดีกับเธอพยายามอดทนกับเธอแต่นั่นมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอนั้นทำลายกำแพงความโศกเศร้าเสียใจภายในใจของเธอไปได้เอ็ดการ์ถามแนนซี่ว่าตั้งแต่เสียลูกไปทำไมเธอถึงไม่มีการร้องไห้เลยสักครั้งต่างกับเขาที่ต้องร้องไห้ทุกคืนทุกวันแล้วนี่ก็เป็นจุดเชื่อมโยงว่าเพราะอะไรแนนซี่ถึงรับรู้เรื่องราวโศกนาฏกรรมในบ้านหลังนี้ซึ่งมันเชื่อมโยงกับการที่เธอได้สูญเสียลูกไปนั่นเองและนี่ก็เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างแนนซี่กับเอ็ดการ์ให้เข้าใจกันเป็นจุดที่สองคนนั้นเปิดอกคุยกันระบายความในใจต่อกันระบายความรู้สึกที่มีต่อกันหลังจากที่ไม่มีการพูดคุยกันเลยหลังจากที่สูญเสียลูกไป คืนนั้นเองแนนซี่นอนไม่หลับออกไปนั่งฟังเสียงนกจนเกือบใกล้เช้าแล้วเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้โศกเศร้าพร้อมกับพูดประโยคที่ว่าแกทำอะไรลงไปซึ่งมันพูดแบบซ้ำไปซ้ำมา ลมพัดแรงพัดบานประตูหน้าต่างตีไปมาจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็ปรากฏร่างของหญิงสาวพุ่งตรงเข้ามาหาเธอเมื่อเสียงเงียบลงไปแล้วเสียงร้องของหญิงสาวก็กลายเป็นเสียงร้องไห้ของเด็กชาย เงารางๆของเด็กชายปรากฏตัวขึ้นมาอยู่ในมุมมืดแนนซี่เห็นแล้วก็รู้สึกสงสารแบบจับใจเธอพูดกับเงานั้นบอกว่ารับรู้ในสิ่งที่แม่ของเขาทำไปนั่นมันคือสิ่งที่ผิดเด็กชายไม่ได้ทำอะไรผิดไปเลยแสงสว่างจากแดดยามเช้าฉายผ่านหน้าต่างเข้ามาในบ้านเข้าสู่ตรงจุดที่เธอนั่งเธอบอกกับเด็กชายว่าให้ออกจากมุมมืดอันหนาวเหน็บออกมาสู่แสงสว่างอันอบอุ่นเธออ้าแขนรอรับเด็กชายและเด็กชายก็หยุดร้องแล้ววิ่งไปหาเธอเมื่อเด็กชายนั้นต้องแสงแดดร่างกายก็สลายไปเสียงร้องโหยหวนของหญิงสาวก็ดังมาจากห้องใต้หลังคาที่มีนกทะเลเกาะอยู่เต็ม แนนซี่รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนก็พบว่าดวงวิญญาณของหญิงสาวกำลังร้องไห้อย่างขาดสติเธอมองที่มือทั้งสองข้างของตัวเองแล้วก็พูดว่าแกทำอะไรลงไปซ้ำไปซ้ำมาจากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองแนนซี่กลับหลังหันแล้วก็กระโจนออกจากประตูห้องใต้หลังคาพุ่งลงตรงสู่พื้นด้านล่างแนนซี่วิ่งลงไปที่ตรงพื้นนั้นจากนั้นเธอก็ได้เห็นฝูงนกขนาดมหึมาบินเต็มไปมาว่อนทั่วท้องฟ้าเปลี่ยนรูปร่างไปมาแล้วก็พากันบินผ่านตัวของเธอไป แนนซี่มีความสุขกับสิ่งที่ได้เห็นเธอมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือและปลดปล่อยดวงวิญญาณของแม่ลูกเธอมีความสุขที่สามารถหลุดออกจากความรู้สึกภายในใจของเธอหลังจากการสูญเสียลูกของเธอไปได้ และ The Murmuring ฝูงนกก็จบลงณตรงนี้ The Murmuring ฝูงนกเป็นผลงานภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญขนาดสั้นลำดับที่ แปด จากซีรีส์เรื่อง Guillermo del Toro Cabinet of Curiosities ตู้ลับสุดหลอนจาก Netflix Original กำกับโดย Jennifer Kent สร้างจากเรื่องสั้นสยองขวัญของ Guillermo del Toro และถือว่าเป็นตอนสุดท้ายจากซีรีส์สยองขวัญเรื่องนี้ ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญที่อยู่ในซีรีส์ชุดนี้ทั้ง แปด เรื่องแล้วนะครับ ก็มีเรื่อง The Murmuring ฝูงนกเนี่ยแหละนะครับ ที่ออกแนวสยองขวัญออกแนวผีแบบแท้ๆเลยนะฮะ พูดง่ายๆก็คือนี่ก็คือหนังผีนั่นแหละนะครับไอ้เรื่องความสยองขวัญการหลอกหลอนนั้นก็ถือว่าดีงามมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะการหยิบยกประเด็นเรื่องของเสียงมาใช้ โดยที่ให้แนนซี่นั้นเป็นผู้ศึกษาพฤติกรรมของนกเธอได้อัดเสียงของฝูงนกแล้วมานั่งฟังอยู่ทุกวันจนสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเสียงแบบไหนที่บ่งบอกถึงอารมณ์ของนกได้ และเสียงนี้เองนะฮะก็คือส่วนสำคัญของการสร้างความสยองขวัญให้กับเราคนดูครับ และแม้ว่าในหนังนะฮะเราจะเห็นตัวของผีอยู่บ้างแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวกลับเป็นเรื่องของการใช้เสียงมากกว่าครับอย่างเช่นเสียงหนาวจังเลยของเด็กที่แทรกเข้ามาในเครื่องบันทึกเสียงระหว่างที่แนนซี่ฟังเสียงนะฮะแล้วก็ไอเสียงแกทำอะไรลงไปของผีหญิงสาวเสียงคนเดินไปเดินมารอบบ้านเสียงประตูหน้าต่างกระทบกันอะไรเหล่านี้นะฮะที่มันมีมาตลอดแทบทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วนะฮะมันทำงานกับโสตประสาทของเราอย่างเต็มที่เลยครับมันไม่ใช่แค่การทำให้เรานั้นมีความหวาดกลัวแต่มันทำให้เรานั้นรู้สึกหวาดระแวงนะครับดังนั้นเสียงจึงเป็นไม้เด็ดเอาไว้สร้างความสยองขวัญให้กับคนดูมากกว่าการเห็นผีตัวเป็นๆซะอีกนะครับและยิ่งมารู้ข้อมูลว่านี่คือฝีมือของเจนนิเฟอร์เคนที่เคยฝากผลงานระทึกขวัญสยองขวัญในเรื่อง The Babadook ปลุกปีศาจด้วยแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะครับว่าไอ้เรื่องของการหลอกหลอนคนดูโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเห็นตัวผีหรืออะไรเลยนะฮะเขาถนัดนักแหละนะครับส่วนตัวของผีนั้นไม่เท่าไหร่นะฮะและก็ไม่ได้โชว์ฝีไม้ลายมือในการสร้างหรือการออกแบบสัตว์ประหลาดอะไรเลยซึ่งมันต่างกับเจ็ดตอนก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งเขาทำผีออกมาในรูปแบบที่มีรูปร่างหน้าตาแบบคนทั่วไปนั้นส่วนตัวมองว่าเขาต้องการให้คนดูนะฮะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันใกล้ชิดกับคนดูมากที่สุดมากกว่าเป็นเรื่องของสัตว์ประหลาดหรือซาตานอะไรพวกนั้นอีกนะครับ แต่ความเป็นหนังผีของหนังเรื่องนี้นะฮะกลับมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่สอดแทรกอยู่ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปมปัญหาชีวิตของตัวละครสองสามีภรรยานักปักษีวิทยาปมปัญหาที่อยู่ในจิตใจของแนนซี่ที่มันกักขังแนนซี่เอาไว้ภายในสัญลักษณ์เกี่ยวกับอิสระเสรีภาพและสัญลักษณ์ของนกที่เกาะกลุ่มกันเป็นฝูงนกและแสดงออกในรูปร่างบางอย่างที่เธอเรียกว่า Murmuring ดังนั้นนะฮะเมื่อดูหนังเรื่องนี้แล้วนะฮะนอกจากเราจะต้องแบ่งความกลัวไปให้กับการหลอกหลอนในรูปแบบของหนังผีแล้วเรายังต้องแบ่งสมองมาตีความสัญลักษณ์ต่างๆที่หนังสอดแทรกเอาไว้อย่างมากมายอีกด้วยครับทั้งยังต้องมานั่งคิดว่าเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นในบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงของเด็กเสียงของผู้หญิงหรืออะไรก็ตามนั้นนะฮะมันคืออะไรกันมีที่มาที่ไปอย่างไรอีกด้วยนะครับ บอกตามตรงนะครับว่าไอประสบการณ์การดูหนังเรื่องนี้นะฮะมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดประสาทการรับรู้ของเราจริงๆเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วจึงทำให้รู้สึกว่า The Murmuring ฝูงนกมีความลึกทางเนื้อหาและอารมณ์สูงอยู่มากๆเลยครับ เอาเฉพาะเรื่องของสัญลักษณ์ก่อนแล้วกันนะฮะก็คงจะขอเน้นแค่สัญลักษณ์ของการรวมกลุ่มกันของฝูงนกเท่าที่ดูแล้วตีความได้เอาจริงๆนะฮะมันก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมายขนาดนั้นครับเพราะหนังเขาได้อธิบายเอาไว้แล้วนะครับเช่นการรวมฝูงของนกนั้นก็เป็นเพื่อการสร้างเกราะป้องกันภัยร้ายจากนักล่าที่เข้ามาโจมตี และมันก็เปลี่ยนไปได้หลายรูปแบบนะฮะจนทำให้นักล่านั้นต้องถอยห่างออกไปเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับตัวละครโดยเฉพาะตัวละครของแนนซี่มันก็เหมือนกับเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองครับให้เธอนั้นผ่านพ้นอารมณ์ที่เกิดจากการสูญเสียลูกของเธอนะครับและการที่เธอนั้นมีอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงบ้างมีการระเบิดอารมณ์บ้างแม้แต่การปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์บ้างมันก็คือหนึ่งในหลากหลายรูปแบบของเกราะป้องกันที่เธอสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ดูแล้วรู้สึกอึดอัดและค่อนข้างจะออกไปทางน่ารำคาญใจก็คือไอ้พฤติกรรมของแนนซี่ที่เธอปฏิบัติต่อสามีของเธอไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมเกี่ยวกับการปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์สีหน้าแววตาที่เธอมองสามีหรือการแสดงออกตอบกลับสิ่งที่สามีนั้นพยายามทำดีกับเธอและยิ่งช่วงท้ายๆเธอมีอารมณ์ฉุนเฉียวหนักมากนะฮะดูไปดูมานั้นมันก็ไม่ต่างกับคนวัยทองบางคนที่มีอารมณ์ปรวนแปรจนควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับและกว่าจะเข้าใจอารมณ์ของเธอหรือเข้าใจสาเหตุที่ทำให้เธอเกิดอารมณ์แบบนั้นขึ้นมามันก็เกือบท้ายเรื่องไปแล้วนะครับซึ่งจุดนี้ก็ต้องขอชื่นชมฝีมือการแสดงของนักแสดงหลักทั้งสองคนมากๆเรียกได้ว่าทั้งสองคนนั้นสาดอารมณ์ใส่กันจนทำให้หนังผีสยองขวัญกลายเป็นหนังดราม่าอารมณ์หนักๆไปได้เลยนะครับ ชอบอารมณ์ของเรื่องมากๆเลยครับรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวอ้างว้างเหงาๆดีนะฮะโดยเฉพาะการให้ภาพของห้องใต้หลังคาผุพังที่มันมีนกทะเลเข้ามาเกาะอยู่เต็มมันดูเหงาๆครับรู้สึกว่ามันมืดมนแสดงถึงอารมณ์ที่ตายด้านแล้วจริงๆครับผนวกกับภาพด้วยแล้วมันก็สามารถส่งให้หนังเรื่องนี้ดูแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่มันกดดันและมันดำดิ่งในใจของคนดูได้ไม่น้อยเลยนะครับ ก็เลยลงลึกไปว่าแม้ว่านกนั้นจะดูเหมือนว่ามีอิสระเสรีภาพสามารถโบยบินไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระเสรีแต่มันก็ยังที่จะเลือกที่จะรวมกลุ่มกันอยู่เพื่อความอยู่รอดนะครับเพื่อสร้างเกราะกำบังร่วมกันไม่ได้แยกกันบินไปไหนมาไหนอย่างโดดเดี่ยวฮะจึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่อิสรภาพอย่างแท้จริงก็เหมือนกับสองสามีภรรยาที่ติดอยู่กับเหตุการณ์อันเลวร้ายซึ่งไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเขาทั้งสองคนก็ไม่สามารถก้าวข้ามมันไปได้นั่นเองนะครับ โดยภาพรวมของเรื่องทั้งหมดแล้วนะฮะ The Murmuring ฝูงนกก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างไปจากหนังเรื่องอื่นใน Guillermo del Toro Cabinet of Curiosity ไปเลยนะฮะ มันมีความเป็นหนังผีมากกว่าหนังสัตว์ประหลาด หนังปีศาจหรือหนังซาตานซะอีก แล้วมันก็มีความเป็นหนังดราม่ามากกว่าหนังเรื่องอื่นด้วยครับ โดยเฉพาะส่วนตัวแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเป็นหนังที่มีอารมณ์และความรู้สึกสูงมาก มีความเป็นมนุษย์สูงมากกว่าหนังทุกเรื่องของซีรีส์เลยนะครับและที่สำคัญครับ The Murmuring ฝูงนกเป็นรสชาติหนึ่งที่คนบางคนนั้นอาจจะชอบ คนบางคนอาจจะไม่ชอบเลย ซึ่งก็มันจะเป็นรสชาติสำหรับทุกคน แต่โดยส่วนตัวของผมเองแล้วนะครับ ผมชอบรสชาติแบบนี้ครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Murmuring ฝูงนกจากซีรีส์ Guillermo del Toro Cabinet of Curiosity เอาไว้ที่ แปด เต็มสิบคะแนนครับ